ครับเพื่อนๆมารับชมมอเตอร์ไกด์กันนะครับผมแบรนด์ที่ผมขายนี่นะครับผมจะเป็นชื่อแบรนด์ไฮโบนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฮโบ อี ที สามสิบสี่นะครับผมหรือสามสิบสี่ปอนด์นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็น body ตัวใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับนะครับประมาณนี้ สวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับใช้ได้เลยมาดูตรงแขนนะครับ handle นะครับผมสามารถยืดได้นะครับนี่สั้นยาว เดินหน้า ห้าระดับครับ ถอยหลังสามระดับครับผมนี่ สามสิบสี่ปอนด์ตรงนี้นะครับเป็นการปรับนี่ครับ เพื่อนจะให้ลื่นหรือหนืดก็ปรับทางด้านนี้นะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นปรับสูงต่ำนะครับผม มอเตอร์ไกด์ตัวนี้นะครับออกกับเรือบ้านเราได้เลยนะครับจะเป็นเรือกาเตี้ยนะครับผมสามารถปรับได้ส่วนปรับหางนะครับผมอ่าตรงนี้ครับ ปรับหางได้เจ็ดระดับครับเพื่อนๆครับ แข็งแรงมากตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสแท้นะครับสามศูนย์สี่ ฝาตรงนี้นะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับผมฝาหางตรงนี้นะครับนี่สีดำเคลือบนะครับ ตัวปลอดท้ายตรงนี้นะครับเป็นสีดำเคลือบเหมือนกันเป็นอลูมิเนียมครับผมไม่เกิดสนิมแน่นอนใบพัดตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ครับผมเหนียวทนครับผมใช้ยาวๆเลยสายไฟตรงนี้นะครับสายแบตเป็นเส้นใหญ่แล้วนะครับนี่มีตัวนี้แบตเตอรี่ให้ด้วยครับผม ครับผม ถือว่าสวยและใช้ได้เลยครับเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับผม ผมจะมีสามสิบสี่ปอนด์สี่สิบสี่ปอนด์ห้าสิบสี่ปอนด์นะครับผมสินค้าของทางร้านผมนะครับรับประกันให้เพื่อนๆหนึ่งเดือนเลยครับผมมีปัญหาสามารถส่งเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับผมซื้อจากใน Lazada Shopee หรือจากจีนนะครับอาจจะไม่มีรับประกันให้แต่ซื้อจากผมนะครับผมอุ่นใจได้เลยครับเพื่อนๆรับประกันให้หนึ่งเดือนครับผมนี่เอาไปใช้กันสบายใจเลยครับ สนใจสินค้าทักแชทมาได้เลยนะครับผมสินค้ามีหน้าร้านให้บริการนะครับสามารถมาเลือกชมมาเลือกดูก่อนได้นะครับผมเพื่อนๆต้องการไซส์ไหนสามารถสอบถามได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ